BG My Hero ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับประสบการณ์การต่อสู้ที่น่าสนใจ ของพนักงานบริษัทบางกอกกลาสซึ่งเป็นนักกีฬาคนพิการในโครงการ BG My Hero จะเป็นใครกันไปพบกับเขากันเลย
สวัสดีครับ ผมโชคสมประสงค์ศรีวันคำอายุ 21 ครับ เล่นกีฬาพาราไอซ์ฮอกกี้ครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งแนะนำให้ลองมาคัดตัวดู บวกกับที่ผมดูลักษณะการเล่น แล้วก็ ดูสรีระของตัวเองมันน่าจะเข้ากันครับ พิการตั้งแต่กำเนิดครับ ตั้งแต่สะโพกลงไปมันก็ลีบแล้วก็ผิดรูปครับ รู้สึกท้อไหมเหรอครับ ท้อเวลาโดนดูถูกว่า เนี่ยไอพิการไอ อะไรเงี้ยมันก็ท้อที่ตัวเองไม่เหมือนคนอื่นนะครับ สองอย่างที่ทำและตัวเองหายท้อก็คือ ยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นตั้งแต่กำเนิด แล้วก็นำคำที่ตัวเองดูถูกมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองสู้ต่อครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่หรือภาระต่างๆ มันก็ต้องมีท้อกันบ้างครับ ผมเองก็เช่นกัน แต่ด้วย ครอบครัวคนที่เรารัก คนที่คอย support เราอยู่ตลอด ผมอยากให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นพลังและก็สู้ไปด้วยกันครับ แต่ก่อนก็ ลำบากทางบ้านครับ ที่ต้องช่วยค่าใช้จ่าย พอมี BG เข้ามาดูแลก็คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ สามารถพึ่งพาตัวเองได้ อยากขอบคุณทาง BG ที่คอย support ที่ เห็นคุณค่าในตัวผมและทีมผม สุดท้ายนี้ก็ ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของโชคสมประสงค์ นักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ ผู้ที่มีพลังใจสู้อย่างเหลือล้นครับสำหรับฮีโร่ที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักต่อไปคือใครนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับ